สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันที่ 20 มิถุนายน 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้ลงนามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ข้าราชการตำรวจกลับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อบ่ายวันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปให้เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยก่อนหน้านี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแถลงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 20 มีนาคม 2567 โดยสอบทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบตร.และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.โดยนายวิษณุกล่าวว่าได้รับมอบหมายให้มาชี้แจงผลการสอบสวนที่คณะกรรมการเสนอเรื่องให้นายกรัฐมนตรีทราบและเห็นว่าควรชี้แจงต่อสาธารณะโดยสรุปได้ความว่าเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาท่ามกลางข่าวการขัดแย้งรุนแรงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมทำให้ประชาชนไม่มั่นใจไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนายกจึงตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพื่อประมวลความเป็นมาและแก้ไขโดยกรรมการมีนายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานร่วมกรรมการอีก2คน คณะกรรมการตั้งอนุกรรมการมาอีกหลายชุดสอบพยาน 50 กว่าคนในจำนวนนี้ได้ให้การสนับสนุนทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ใช้เวลา 4 เดือนสรุปได้ดังนี้ ผลการตรวจสอบมีความขัดแย้งและความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นจริง มีความขัดแย้งในทุกระดับตั้งแต่ระดับสูงกลางเล็กทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ กลายเป็นคดีความเรื่องร้องเรียนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2. เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะเกี่ยวพันกับบุคคล2คนคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทีมงานก็พลอยเกิดความขัดแย้งไปด้วยคดีที่เกี่ยวพันกับบุคคลเหล่านี้ก็คือคดี 140 ล้านหรือคดีเป้รักผู้การเท่าไหร่คดีกำนันนกคดีมินนี่คดีพนันออนไลน์ BNK มีคดีย่อยอีกกว่า 10 คดีตามมาตามสน.ต่างๆและศาลในคดีอาญาทุจริตภาค 7 และส่วนกลางความขัดแย้งบางเรื่องเพิ่งเกิดบางเรื่อง 10 ปีมาแล้วจนเกิดเป็นคดีเหล่านี้ขึ้นมา